ในเรื่องราวของจุดเด่นของเลข6นะคะหรือว่าดาวศุกร์ในเชิงโหราศาสตร์แน่นอนว่าเลขศุกร์เป็นเลขที่เกี่ยวกับกามกิเลสนะคะเป็นเลขที่เกี่ยวกับความสุขนิยมเป็นความสุขในเชิงทางโลกโลกเป็นความสุขในเชิงที่เรียกว่าสุขแบบโลกียะนะคะก็คือรูปรสกลิ่นเสียงกามารมณ์ราคะตัณหาต่างๆนานาอะไรพวกนี้ถูกจัดอยู่ในเรื่องราวของความสุขแบบตระกูลเลข6แล้วเลข6จะเป็นความสวยแบบต้องแต่งนะคะมันจะเป็นความสวยที่ต่างจากเลข2ในเรื่องราวของจุดเด่นของตระกูลเลข6นะคะ6กับ2มีความแตกต่างกันอย่างที่อาจารย์พยายามย้ำว่า6มันจะสวยแบบปรุงแต่งแต่งหน้าเขียนคิ้วทาปากทำสีผมตกแต่งเสริมเติมแต่งด้วยเครื่องประดับต่างๆนานาตุ้มหูแหวนสร้อยคอกำไลจี้สะดือต่างๆนานาคือในสิ่งที่ไม่เป็นธรรมชาติเสริมเติมเพิ่มเข้ามาจะเป็นความสวยในรูปแบบของเลข6จุดเด่นของเลข6จะเป็นความสวยแบบปรุงแต่งหรือว่าสวยแบบสรรสร้างนะคะแต่ในเรื่องราวของจุดด้อยของเลข6นั้นถ้ามีมากเกินไปก็จะเป็นแนวโน้มที่ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยดู เวอร์ ดูเวอร์แบบว่า จะว่ายังไงดีมันเป็นเลขสุขนิยมเนาะสังเกตคนที่มีเลข6เยอะๆแต่อาจจะเป็นตระกูลเลข6เสียหรือว่าจุดด้อยของเลข6จะเป็นการแต่งตัวแบบว่าเหมือน ดูอลังการหรือว่าที่มันไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาแต่งอะค่ะจะเป็นเหมือนพวก fashionable หรือว่าพวกที่เขานำเทรนอยู่ตลอดอาจจะแบบว่าใส่มาเดินกลางถนนแล้วชาวบ้านเขางงกันอะไรแบบนี้ค่ะมันจะเป็นความเวอร์ในรูปแบบนั้นเรียกว่าอาจจะเวอร์วังเกินความอลังการหรือว่าอาจจะดูเวอร์เวอร์แบบดูเพี้ยนเพี้ยนนิดนึงอันนี้จะเป็นจุดด้อยของเลข6นะคะแล้วก็เป็นเรื่องราวของการที่มักจะมือเติบหรือว่าใช้จ่ายเก่งหรือว่าบางทีเป็นลักษณะของรสนิยมที่มันไม่สัมพันธ์กับรายได้แบบนี้ก็ได้เช่นกันที่จะเป็นเรื่องราวของจุดด้อยของเลข6นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นมองง่ายๆเลยจุดเด่นจะเด่นยังไงจุดด้อยจะด้อยยังไงต้องดูคู่ประกบด้วยถ้าคู่ประกบดีมันก็จะเป็นจุดเด่นที่มากกว่าจุดด้อยถ้าเกิดคู่ประกบเสียก็จะเป็นจุดด้อยที่มากกว่าจุดเด่น